สวัสดีครับ ผมนายวรบคงพล หัวหน้ากลุ่มบริหารจัดการด้านการประมง รักษาราชการแทนประมงจังหวัดอำนาจเจริญครับ วันนี้ผมจะพาท่านชมงานดังที่อยากให้ดู ของจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เป็นที่ทราบกันว่าประเทศไทยมีเรื่องราวดีเด่นด้านการประมงมากมาย สำนักงานประมงจังหวัดอำนาจเจริญ จึงได้ประชุมปรึกษาหารือกันแล้ว เห็นว่าเรื่องที่แปลกสักหน่อย และอยากให้ดูเป็นการประชาสัมพันธ์งาน คือเรื่องฮวกเงินล้าน หลายท่านคงเริ่มสงสัยแล้วว่าคืออะไรคำว่าฮวกก็คือลูกอ๊อดหรือลูกกบวัยอ่อนนั่นเอง แต่ภาษาอีสานจะเรียกว่าฮวก ในลำดับต่อไปนี้ ขอเชิญท่านได้รับชมเรื่องราวของฮวกเงินล้านของจังหวัดอำนาจเจริญได้แล้วครับ
ฮวก คือลูกอ๊อด ซึ่งเป็นลูกของกบวัยอ่อน จะพัฒนาเป็นกบเต็มวัย อายุประมาณ 20-30 วัน หลังจากฟักออกจากไข่ของกบ ซึ่งประชาชนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนิยมบริโภคมาก ในสมัยก่อนก็ใช้สวิงช้อนเอาตามท้องไร่ท้องนา ในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายนหลังจากฝนตกลงมา มีน้ำขังตามท้องไร่ท้องนา ซึ่งกบไปผสมพันธุ์กันไว้และวางไข่กลายเป็นฮวกหรือลูกอ๊อด แต่ในปัจจุบัน ไปหาในธรรมชาติได้ยากมากเนื่องจากคนไปจับกบกันมาก การใช้สารเคมีในการทำนา ทำให้กบในธรรมชาติแทบไม่มี แต่วิถีชาวบ้านของชาวอีสานยังเหมือนเดิม อาหารยอดฮิตก็คือหมกฮวก โดยเฉพาะคนเฒ่าคนแก่ชอบเอามากๆ นอกจากนี้ ยังทำอาหารได้หลายชนิดได้แก่แกงอ่อม แกงใส่หน่อไม้ดอง ซึ่งทำให้ฮวกมีราคาแพง โดยเฉพาะเดือนเมษายนและเดือนกรกฎาคมราคาถึงกิโลกรัมละ250 บาทก็ไม่มีฮวกพอขาย นายอัมพรบุตรชา เป็นเกษตรกรคนหนึ่งที่พยายามมองหาอาชีพสร้างรายได้ ใช้พื้นที่น้อยดูแลง่าย ใช้ระยะเวลาสั้นก็ได้เงิน จึงได้ไปตลาดและสังเกตเห็นฮวกขายดี แม่ค้าเอามาเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย ปริมาณที่เข้ามาในตลาดในแต่ละวันก็ไม่มาก จึงเกิดแนวคิดที่จะเพาะฮวก ขายเป็นรายได้ จึงได้ศึกษาหาความรู้จากตำรา เจ้าหน้าที่จากทางสำนักงานประมงจังหวัด ศูนย์ประมง และฟาร์มเลี้ยงกบในพื้นที่ที่ประสบผลสำเร็จในด้านการเพาะลูกอ๊อดจำหน่ายจนผลสำเร็จ สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำมีแม่ค้าพ่อค้าเข้าแถวรอซื้อฮวก ไปขายต่อในต่างอำเภอต่างจังหวัด สร้างอาชีพที่มั่นคง ในปัจจุบันมีพื้นที่บ่อซีเมนต์ขนาดกว้าง 3 เมตร ยาว 5 เมตรจำนวน 20 บ่อ บ่อดินอนุบาลลูกอ๊อดขนาดกว้าง 8 เมตร ยาว 20 เมตรจำนวน 40 บ่อ ใน 1 ปีมียอดจำหน่ายลูกอ๊อดนับล้านบาท โดยเฉพาะในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนกรกฎาคม สามารถจำหน่ายลูกอ๊อดได้วันละ 300-400 กิโลกรัม กิโลกรัมละ 150 บาทถึง 200 บาท ซึ่งจำหน่ายให้พ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดจังหวัดอำนาจเจริญ และยังเป็นศูนย์เรียนรู้ด้านการเพาะเลี้ยงกบ เป็นฟาร์มที่ได้รับมาตรฐาน GAP ด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจากกรมประมง นายอัมพรบุตรชา ได้อธิบายถึงขั้นตอนการเพาะฮวกง่ายๆตามขั้นตอนต่อไปนี้ 1. คัดเลือกพ่อแม่กบที่มีความพร้อม ตัวเมีย สังเกตได้จากท้องอุ่มเอามือลูบที่ท้องและบริเวณโคลนขาคู่หน้า จะสากมือ ส่วนตัวผู้คัดเอาตัวที่สมบูรณ์แข็งแรง ปล่อยอัตราตัวผู้1ตัวต่อตัวเมีย1ตัว 2. ทำความสะอาดบ่อซีเมนต์ปล่อยน้ำเข้า สูงประมาณ 10-15 เซนติเมตร 3. ตอนเย็น คัดเลือกพ่อแม่พันธุ์กบปล่อยจำนวนประมาณ 30-50 คู่ บ่อขนาด 3x5 เมตร 4. ฉีดพ่นน้ำให้บ่อเป็นฝอยเล็กๆทำเหมือนฝนตกตลอดคืน กบจะจับคู่ผสมพันธุ์กัน 5. ตอนเช้า ให้จับพ่อแม่กบออกให้เหลือแต่ไข่กบ 6. ประมาณ2วัน ไข่จะฟักเป็นตัว 7. หลังจากฟักออกเป็นตัว2วัน ก็ให้กินไข่แดงต้มสุกหมดละเอียด 8. ลูกกบอายุ 4-5 วันให้กินอาหารผงสำเร็จรูป 9. ลูกกบอายุ7วันย้ายลงอนุบาลในบ่อดินให้กินปลาป่นผสมรำอ่อน และอาหารปลาดุกเล็ก 10. อนุบาลลูกกบในบ่อดิน 25-30 วัน ก็จับมาขายเป็นลูกออสได้
เป็นอย่างไรบ้างครับ การเลี้ยงลูกฮวกหรือลูกออส คงเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่สามารถสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรและผู้สนใจได้นะครับ สวัสดีครับ